จูโว้ทุกทุก
เอาสบายดีพี่น้อง
ซาบานาเซง
<laughs> มื้อนี้เฮามันก็จะมีเมนูเนาะตำบักหุ่งแล้วก็ปี้งปลาดุกสูตรเวียงเอื้อปลาแดกบ่เอาหน้าเพิ่นจักบักหุ่งก่อนหน้าโจโจ้เพิ่นสายเมานั่นน่ะเมาตลอดนี่ช่วงที่มื้อนี้บ่มีเมาที่มื้อนี้
มาเอาจนได้ที่แค่บทบันทึกเนาะ
<laughs> เมาจะเฮ็ดบทบันทึกเพิ่นว่า
ที่เจ้าสองไว้เขาปลดล็อกหมด
เออถ้าซองก็บ่โดนแล้วน่ะ
โอ้มันขึ้นไปหนัง
เงินเราไปยังเฮ้ย
ไปเท่าไหร่เจ้าจะเอามา
ใส่บักเผ็ดน้องเอ้ยผมหาบ่เห็น
ขึ้นเดินมาพี่เอาใส่ใส่หัวมัน
อันนั้นช็อกโกแลต
เมื่อไหร่มันขาว
เอาปลาแดกลงไปบัดนี้โอ้ใส่ปลาแดกนี่โอ้ปลาแดกตอนพี่น้องเอ้ยอ่าเฮ้ยเจ็บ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 ตอนหลายๆโอ้ตอนก็หมดแล้วปลาแดกนี่
ขอบใจขอบใจ
บีบมะนาวพี่น้องเอ้ย
มาแล้วเงินเจ้าก็มาหาเขาคือเก่า
<laughs>
มาแล้วเงินเจ้ามาหาเขาคือเก่าเขาว่านะคนแพนด้านี่โอ้กูเบื่อหน่ายเด้
กรอกลงไป นายยังเดี๋ยวนี้นายมุดแพนด้า
สัญญาณบ่อยากมีมันเป็นหยัง
ตักลงไป
ไม่ครับ
อ่าปรุงเรียบร้อยแล้วพี่น้องมีแต่ท่ามาหุ่งลงบัดนี้เบิ่งนำกันเด้อมันสิแซ่บจั่งใดตำบักหุ่งเมนูตำบักหุ่งชิมน้ำมันก่อนเผ็ดนัวรสชาติใช้ได้ลงไปมะนาวออกอีกแซ่บบ่แซ่บก็กินถึงข้าวกินแล้วบัดนี้ตำไหมนี่ไหน
ตามไป
อ๋อ
แล้วบอก
เออกูบันทึกแล้วนี่ เอาตอนเอ๊ ทำแล้วแล้วพี่น้องเลย หน้าตามันก็แบบนี้แหละสีสัน
มันยังมีสีสัน เป็นแดงปานใดเด้อแท้จริงหมักเพชรหลายเลยนี่
อืม
หมักเพชรมันจะเขียวพี่น้อง
เดี๋ยวเนี่ยแดงเนี่ยมันตำมุ่นเลยเด้
แม่นโอ้ โอ้น้ำลายไหลพี่น้อง คักอลี ปิ้งแล้วแล้วเนาะ โอ้ทาปลาแดกให้พี่น้อง ทาปลาแดก คักเลย
อืมมาแล้วพี่น้องเลยโอ้ตำบักหุ่งเฮากะ <laughs> นี่ต้มไก่ อ๋อมามาพี่น้องมา
ข้าวเช้า คือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย
ข้าวเช้าข้าวข้าวเช้าข้าวเที่ยงนำกันเลยเนาะ
ส้มตำ
อืม
ของหวานของหวาน เฮ้ย
อืมคักๆต้มไก่เนี่ย
นึกว่า
อ่า อ่ามีกล้วยอีก
ก็จะใส่เนาะโอ้
อยากใส่ไม่ยังใส่มันเนี่ย
โอ้เพิ่นใส่มะพร้าวแล้วก็น่าจะแม่นใบเตยอิหยังนี่แหละ
เออ
ผักผัก อะไรก่อนตอนนี้
อ๋อ
ให้มันฮอด
อ๋อ
แล้วกินน้ำหลัง
มีปลาพี่น้องเลย
ตำหงชิมดู
สามคนคือเก้าพี่น้องเลย
อืม
อืม ครับครับครับ อืมน้ำคักเนาะ
หมักกันเนาะผักเนาะ กินไปเลย
แคมพางคือเก้าพี่น้องเลย เราดาวโรงเรียนนาเส้งเลยอ่ะงานเพิ่น ที่เก้าที่เดิม
ผมเติมก็ง่ายบ่อน
เพิ่มเติมคือว่าบริ
ง่ายมุม
ย้ายมุม
ข้าวเหนียวฮ้อน
อืมซื้อโลหกพันใครแน่บัดนี้ เจ็ดพันมันเหนียว
เงาเจ็ดพัน
เออ
หนึ่งโลหก ตอนนี้โลหกได้คนมา
แม่
ชื่อนี่
มันซื้อโลหก โอ้จ้าบนตาตามตานะ ส้มหก
ใช่นั่นบ่ มึงหน้ามากเองชมนะ
ก็อีก
เอาตั้งสุด
ต้องมาหน้าทั้งมากล้อง
โอ้สัวไก่พังแล้ว
ว้าว หัวหน้ามันปิ้งเองเด้อนี่เด้อปลานี่
น้ำประแดก
ปี้งปลาดุกตาปลาแดก เนื้อเพชร อืมครับ อืม
กินชินดาเมื่อคืนโอ้เขาก็บรรยากาศเลย
นั่นบ่
ครับ ลม
ยังแท้
มันเกิด มันเกิดเจ๊คนนั้น
เจ๊แท้
เจ้าของร้าน
ว้าว มันมีโปรโมชั่นบ่
เอาประจานกันเลย คือไปเห็นมาโดดละโอ้ มาแต่โดด รีวิวมาเจ้าตลอดเลย
ก็บอกว่าเธอถ่ายลง ยูทูบ ใหม่เธอจะแซ่ดิ
มาตอนล่าสุดนะ ชัวใกล้พี่น้องเลย เอาเพราะว่าแล้วเอาไปทิ้ง คนเจ้าของว่ะ
เอาเลยแล้ว
<laughs> มันออกมาทางเลยเนาะ อืม
อุดะ
ปานใดเด้อพี่น้องมันอืมเมาค้างสองมื้อแหละ อืมไม่อยากไหว
ไปแม่พี่น้อง
ตำหุ่งจะเอารสเผ็ดเหรอพี่น้องเอ้ย
ต้องอย่างมากมายพี่น้อง คำได้ไปแล้ว
ปามาดู อืม แน่นเลย เขาปิ้งให้มันน้ำแหมเด้อ จังคักพี่น้อง อืม
เนื้อแบบ น้ำน้อยหน่อยหนึ่งซ้ำๆ
เผ็ด บันยากาศดีมันเลยพี่น้องมันเลย บ่หนาวแล้วก็บ่ฮ้อน
อืมแต่อยากล่มนะใครสู้ขึ้นเนาะ ล่มไม่ต้องพอ
ตั้งแต่ตอนแรกหมดแล้วมันสิหนาวๆเนี่ย
แม่น
แต่เป็น
โอ้เมื่อคืนนี่หนาวหลายเมื่อคืนนี่ เห็นก็บ่มีหยังเผ็ดนี่โอ้ เผ็ดเผ็ดแบบน้อง ตอนมักเผ็ด
เผ็ด
เผ็ดหลาย
เบื้องในเบื้องต้นก่อนตำอ่ะ ในหลายทำไรมาเผ็ดเนาะ
อันนี้ยังเป็นหมกเผ็ดดิบเนาะเมื่อนั้นทำหมกเผ็ดแห้งโอ้ น้ำตาไหลเลยพี่น้อง ในได้ก็น่ะ
เอ๊ะ อืม
พอบ่หลายเด้อพี่น้องไม่พอเผ็ดพวกคนว่ะ เผ็ดหลาย กินอย่างเดียวแห้งกินแห้งมัน
คือเก่าพี่น้องคือเก่า
โอ้สัวไก่แซ่บจะแห้งกระบ่ หมดแล้วเนาะ
น้อยข้างนะ
คักอีหลีพี่น้อง
ตัวไก่ สุดยอดแล้วตัวไก่
ไก่ ไก่บ้านๆเฮาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้เผ็ดแห้งเลยพี่น้องเลย ว่าไง
เอาละไหม
อยู่อ่ะ
เบิดละ
ลายน้องแล้ว
อืมเอา
ได้ละคือเก่าเด้อ พี่น้อง ฝากคือเก่า
ฝากเก้าแล้ว กดไลค์กดแชร์กดติดตาม หากอะไรเขาเบิ่งไม่อ่ะลืมกดกระดิ่งกันแล้วเพื่อเป็นการแจ้งเตือน ให้ท่านนะรับรับชมคลิปใหม่ๆจากของพวกเรา วันนี้ก็ ตำบักหุ่งปี้งปลาสัวไก่มะกะทิน อาหารครับทำนี้แหละ
คือเก่าพี่น้อง อ่ะเจอ
พบกันคลิปใหม่
ทำไมเด้อ
บายดี
สบายดี